ตัวไหนต่อ
ถ่ายเหมือนเดิมนะ
ได้ถ่ายแล้ว
ถ่ายต่อยาวเลย
ถ่าย
มันตกเป็นตัวเหมือนกันนะ มันตก
อ่ะ ไปนู่นเลยเหรอ มาแล้วครับน้องโบมาแล้วครับ ว้า ลงมาไวมากเลย
มันไว
เออ
หนูกลัวนี้มากเลยอ่ะ
เหรอ
มันมีอันนึงหนูกลัวที่สุด
อันไหน
อันนี้หนูกลัวที่สุดนะ
โอ้เล่นเปล่า
ไม่เล่น
ไปไหนต่อ ได้ได้ มาแล้ว
ไวมาก ไปเล่นนี้
ตรงไหน อันนี้มีการสั่นอยู่ในตัวนะครับลองถ่ายไปดูตรงนี้เหรอ อ้าว ลงมาเลย
ฉันเก
เอาฝั่งไหนมา อันนี้ต่อเหรอ
ไม่ได้น้องขึ้นทางนี้ไม่ได้ลูก น้องยังสไลด์ไม่ไหวนะ
ตัวนี้
ดู
ไปเล่นไหนต่อ
ไปไหนต่อ โอ้ เหล็กนะ นี่ วันนี้พาน้องโบมาเล่น harberland ครั้งแรกนะ อันนี้อะไรอ่ะหนู อันนี้อะไร อะไร ลิงโบ <laughs>
นี่เล่นนี้
อันนี้เล่นอะไร เอา ลองดิ ว้ายเขาให้มาใส่บาสไม่ใช่เหรอ เออ เขาให้ใส่บาสเออโหไม่เข้าเลย เออ ยังไม่เข้าอีก
พ่อลงเลยนะ
เอา ผมไปเตะได้ไงอ่ะ
เตะได้
ไม่ได้ มันลูกบาสไม่ใช่ลูกเตะ เอ้ยโอ้โห แม่นด้วย
ไม่ได้แม่นนะ
อันไหนต่อ
อันนี้ห้องธรรมดา
ไหน อันนี้ห้องอะไร
ไม่มีอะไร
ฮะ เฮ้ย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอ
ไม่พ่อ
ไปไหนต่อ ฮะ ค่อยๆไป
เล่นไม่แม่เลยไม่ชอบ
หมดแล้ว
ตอนนี้หนูชอบเล่น
มา
ไม่เลยค่ะ เออ ตอนนี้หนูเล่นไหน
ไหน
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าหนูจะกล้าขึ้นไหม
เขาจะขึ้นอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง ลิงน้อย ขึ้นได้ไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ได้
ลิงน้อยโบ ไปต่อไปไหนต่อ
ไม่ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ได้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ ได้ปะ เขาบอกห้าม ทางไหน ทางนั้นขึ้นไม่ได้มันไม่ใช่ทางขึ้นไง ทางไหน ทางนี้เหรอ
อยากให้พ่อลองขึ้นน่ะ
เออ
มาพ่อเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปให้พ่อพ่อลองคลิป
โหไม่เอาไม่เอา
ไม่พ่อหนูอยากลองให้พ่อสไลด์ ตอนนี้นะคะบังอาจให้พ่อสไลด์ ไปด้านนี้ พ่อจะไปอันไหนระหว่างอันนี้กับอันนู้น จะไปไหน
ไม่ไปอันไหนอันนู้นเหรอ
อันไหนก็ได้อันนู้นกับอันนี้
พ่อเข้าได้ป่ะ
เจออย่านะมันเสียวนะ แล้วหนูต้องไปถ่ายฝั่งนู้นนะแค่เดี๋ยวหนูไปถ่ายฝั่งนู้นนะ
ไปไหนไปไหนอ่ะ
ถ่ายฝั่งนู้น
ไปดิไปดิ
อย่าเพิ่งลงนะถ้าหนูนับ1 ถึง 3ลงเลย ตอนนี้นะคะพ่อเราจะร้องอ้าวหรือเปล่า 3 2 1พ่อ เราลงไปก่อนนะคะ ฮะ ลงอันนั้นก็ได้ อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ไม่เอาไม่กล้าถ่ายดิ
ไปลงอันนี้ อันนี้ลงดีพ่ออย่า ไม่ลงอันนี้ ขอลงก่อนนะ ขอลงก่อนนะพ่อลงทีหลัง
ลงก่อนลงก่อน
สะนับอ่ะผลักหนูก็
ลงไปก่อนเบาไป
ว้าวว้าว พ่อ3 2 1ทำไมพ่อลงช้าจัง
โอ้พ่อตัวใหญ่อ่ะ
เจ็บอ่ะ เจ็บตูดเลย เจ็บตูดแต่พ่อลงอันนี้บ้าง ทางนี้ทางนี้
ไปทางไหนอ่ะ
จะมีคนมา
เดี๋ยวให้น้องขึ้นก่อน
เดี๋ยวแม่ไปรอนะเป็นสีอะไร
อ้า
พ่อจะลงอันไหนระหว่างสีชมพูกับสีชมพูกับสีส้ม
ไม่ลง
นาเถอะ อ่ะลงสีส้ม ไป
ไม่ลง
ทำไม
ไปเลย
อ่ะไม่พ่อ
ไปไหม
มันไม่ใช่สไลเดอร์
โอ้พ่อไม่เล่นสไลเดอร์
พ่อไปให้ได้เร็วๆ กลัวหนูเร็วๆหนูกลัว
ก็เดี๋ยวสิ
กลัวโทรศัพท์ตกมากกว่านะคะ เดี๋ยวละ นะคะจะเอาโทรศัพท์ไป นะคะ มาพ่อ ลงสีชมพูนะหนูลงสีส้ม
ไม่ลง
พ่อลงสีชมพูเพราะว่าพ่อเป็นคนกลัว ส่วนเรานะคะก็จะลงสีส้ม บ๊ายบาย บ๊ายบาย หนูกลัว ว้าวว้าว กลัวมาก3 2 1ตลกพ่อแล้วข่าวนี้ อ้าวพ่อ เจ็บปะ
เจ็บ
ลงอันนู้นน่ากลัวกว่า
โอ้ ตาย
พ่อหนูคิดว่านะพ่อควรลงอันนี้
ลงอันไหนอ่ะ
สีเหลือง
โอ้
โคตรน่ากลัวเหมือนสีเหลือง ไม่เป็นไร ไม่ใช่
ไป
Wash your hands for
เออ
อย่าเถอะ
โหนี่ไม่เอาสูง ให้ดูไปลงดิ
起来加入我们员工吧。你知道要想快乐健康，必须做到4件事：一是新鲜好食的食物；二使用干净的器具，确保良好的卫生习惯；三要勤洗手；四在回去玩之前，喝一杯水可以帮助你恢复活力。
น้องโบ ไปลงกันไหนวะเนี่ย อันไหนอ่ะ ฮะ ไปลงอันไหน
คนเยอะ
เหรอ
มีน้องร้องไห้ด้วย
เออ
เจ็บเจ็บเล่นไหนก่อน อันนี้แล้วกัน
ไปปีนเขาลงไป
ฮะ
ปีนเขาได้ปะ เออ ตอนนี้น้องโบก็ปีนไปแล้วนะคะ ขึ้นได้ไหม มาแล้วครับมาแล้ว <laughs>
น้องจะลงมาหรือเปล่า
ครับ <laughs>
เจ็บ น้องก็ไม่กล้าลงแต่หนูอะ
โอ้ น้องเขาไม่กล้าลง
หนูกลัวว่ามันจะเจ็บ
ไปไหนต่อ โอ้
ไม่อยากเล่นแล้ว เสี่ยงดวงเล่นมั้ง
เออ
เล่นไหนอันนู้นละกัน
ไหน ฮะคืออะไรอ่ะ มาแล้วน้องโบมาแล้ว มาแล้ว อันนี้มาไม่แรง อันนี้มาช้าๆเหรอ
ไม่แรงก็แรง ใช่ เล่นหลายรอบแล้วเนี้ย
เหรอ
แต่นั้นเล่นรอบ อันต่อไป
อันไหน
สอง ไม่ท่านผู้ชมรู้ยังหรือเปล่า
อะไรนะ อันนี้อะไรอะหนู
พ่อหนูเป็นคนอ้อนหนู
ฮะ
รู้แล้วเล่นอะไร
เล่นอะไร
ตามหนูมาตามหนูมา
ครับปั๊บปั๊บอันนี้วิ่งด้วยกันสั่นนะครับ
วิ่งทำไม วิ่งทำไม
<laughs> กันสั่นไงโทรศัพท์มีกันสั่นก็ต้องวิ่ง
อะไรนะ
โทรศัพท์มันมีกันสั่นอยู่ไปไหน ไปไหนอ่ะ โอ้โห อันนี้อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันไหน
เล่นไปแล้ว
อ๋อ อันนี้เหรอ
ไปต่อเลย
จ้าจ้า
ไปครับ
โทษนะครับ
สั่งพ่อลองเล่นแล้ว
เอานะ ไม่เอาพ่อไม่เล่น เราโดนพี่เขานะ
เก่งมากไปไปต่อต่อบ้าง ต่อเปล่า ไม่เล่นแล้วหรอ
สนุกมาก harberland
ป่ะ
พ่อจะเล่นอะไรตามใจพ่อเล่นไหน
จะหมดเวลาแล้วกลับแล้ว
ไม่เป็นไรเถอะเล่นเถอะ
จะหมดเวลาแล้ว
อ่ะพ่อให้เลือกได้หนึ่งอย่างเล่นเลย
ไม่เล่นแล้ว
อันนี้เล่น
อันนี้ก็คืออะไร ฮะ อันไหนอ่ะ
เล่นอะไรดี
พอแล้วป่ะกลับ หมดเวลาแล้ว
ขอเล่นอีกตั้งใจ ก็เดินอ้อมไปทางอีก
ไปหมดเวลาแล้ว ฮะ
เราต้องดูให้ครบเลย
เดี๋ยวโดนน้องเนี่ยโดนน้องลง โอ้ กระโดดเลย
เจ็บขา
โอ้นางก็เล่นสุดๆเหมือนกัน อันนี้อะไร
พ่ออยู่กับ
อันนี้อะไร
ขอให้กอด
อ้าว ไหนอ่ะ เฮ้ยเอ้ย กด กด ไม่ถึงเลยอ่ะ โดนไม่โดน